หรือถึงเวลาแล้วที่ Apple จะทำทีวีขายจริงๆ ข่าวล่าสุดนี้นะครับก็เป็นข่าวที่มาจากการรายงานของ Bloomberg ฮะจาก Mark Gurman นั่นเองนะฮะ Mark Gurman นี่ก็เป็นนักข่าวฮะฝั่ง Bloomberg ที่มักจะมีเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับ Apple ต่างๆมาอัปเดตกันนะฮะซึ่งเป็นข่าวที่เป็นวงในมากๆนะครับเขาบอกว่าจากที่ Steve Jobs เคยพูดไว้นะฮะในอดีตตอนที่สมัย Steve Jobs ยังบริหาร Apple อยู่นะฮะเคยมีความคิดในเรื่องของการพัฒนาทีวีทีวีเลยทีวีคือจอทีวีจริงๆนะฮะซึ่งอันนั้นก็นานมากแล้วนะครับเพราะว่าจนถึงวันนี้เองก็ยังไม่มี Apple ที วี ที่เป็นทีวีจริงๆนะฮะตอนนี้ก็มีแต่ Apple ที วี เป็น Set Top Box นะที่ออกมานะครับขายจนถึงทุกวันนี้นะฮะแต่ไม่มี Apple ที วี จริงๆออกมาขายเลยนะครับซึ่งเวลาผ่านไปนะ Steve Jobs เองเนี่ยก็ได้ลาโลกไปตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านมาก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับก็ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อย่าง Apple ที่เป็นทีวีทีวีจอใหญ่ๆเนี่ยออกมาขายนะฮะ Mark Gurman เองเนี่ยได้กล่าวว่าตอนนี้เองเนี่ย Apple กำลังประเมินนะประเมินว่าอะไรครับประเมินว่ามีแผนงานเนี่ยจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นทีวีออกมานะครับซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนี่ยเรามาคำนวณบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยเป็นเรื่องไม่ยากหรอกครับที่ Apple จะพัฒนาทีวี เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไม Apple ควรจะพัฒนาทีวีออกมาขายนะครับจากตัวเลข Market Size ของทีวีนะผมก็ไปค้นหาข้อมูลมาจาก Statista นะครับเขาบอกว่าล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ขนาดของ Market Size หรือว่าขนาดของยอดขายตลาดโลกทีวีทั้งโลกรวมกันเนี่ยอยู่ที่ปีละ สองร้อยหกสิบ ล้านเครื่อง สองร้อยหกสิบ ล้านเครื่องนะครับไม่ได้น้อยเลยนะครับต้องบอกว่าเยอะด้วยซ้ำ สองร้อยหกสิบ ล้านเครื่องเนี่ยเราอาจจะเฉลี่ยว่าจากประมาณสัก สองร้อย ล้านครัวเรือนหรือ สองร้อย ล้านครอบครัวเลยด้วยซ้ำอันนี้คือทั่วโลกนะครับซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนี่ยจากยอดอันดับที่เห็นมานะครับอันดับหนึ่งก็คือ Samsung อันดับสองคือ Sony ครับอันดับสามคือ ที ซี แอล อันดับสี่คือ แอล จี อันดับห้าคือ Hisense นะครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนะครับคู่แข่งของ Apple นะที่พัฒนาสินค้าใกล้ๆกันอยู่แล้วก็มี Ecosystem แบบนี้นะก็มีอย่าง Samsung นะที่พัฒนาสมาร์ทโฟนด้วยนะพัฒนาพวก ไอ โอ ที ด้วยนะแล้วก็มีทีวีด้วย ขณะเดียวกันคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Xiaomi ครับ นะที่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็มี ไอ โอ ที ต่างๆมีทีวีด้วยนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็ดูไปแล้วนะถ้า Apple เองเนี่ยต้องการที่จะเข้าถึงตลาดนี้ให้ได้เนี่ยต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ทีวีของตัวเองขึ้นมาแล้วนะฮะถามว่าถ้าเอามาแล้วช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงโอ้โห Apple มี Footprint นะฮะ Sales Channel หรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่พร้อมอยู่แล้วทั่วโลกนะครับประเทศที่ไหนที่ขาย Apple ประเทศไหนที่ขาย iPhone ขายคอมพิวเตอร์ Mac แน่นอนครับไม่ยากเลยนะที่จะเอาทีวีของ Apple เข้าไปขายนะครับอย่างในบ้านเราครับก็มีอย่าง Apple iStudio เนี่ยนะฮะก็จำหน่ายทุกผลิตภัณฑ์ของ Apple อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น iPhone HomePod นะ Mac AirPods คือมีทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะในร้านนะฮะ หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่เป็นช่องทางขายเครื่องไฟฟ้านะทุกวันนี้ก็ขายผลิตภัณฑ์ Apple ด้วย อย่างเช่น Power Buy Power Mall เนี่ยแน่ๆเนี่ยขาย iPhone ด้วยนะครับผมแล้วขายผลิตภัณฑ์อื่นด้วยนะ บางแห่งก็ขาย Mac ด้วยนะขาย HomePod AirPods หรือช่องทาง ไอ ที ต่างๆเนี่ยทุกวันนี้เองก็ผมเชื่อว่าถ้า Apple ออกทีวีมานะก็พร้อมที่จะเอามุมหนึ่งของร้านนะไปโชว์ Apple ที วี เลย แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Apple อย่าง Apple ที วี ที่เป็นจอใหญ่ๆนะฮะก็เป็นไปได้มากๆครับเพราะไว้แล้วเรามาดูเหตุผลกันบ้างว่าปัจจัยต่างๆอะไรบ้างที่เกื้อหนุนว่า Apple เนี่ยสามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ตัวใหม่อย่าง Apple ที วี อันดับแรกครับนะฮะ Apple เองมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ Apple ไม่เคยสร้างทีวีมาก่อนก็จริงแต่ทีวีเนี่ยไม่ได้เป็นเทคโนโลยีไฮเทคอะไรขนาดนั้นนะเอาว่ากันจริงๆนะ ซึ่ง Apple มีทักษะและประสบการณ์ทั้งสิ้นจากการพัฒนา iPhone จากการพัฒนา Mac Computer นะฮะหรือแม้กระทั่งการพัฒนาอย่าง HomePod นะที่เป็นลำโพงฮาร์ดแวร์ Apple เองเนี่ยมี Ecosystem ต่างๆเนี่ยพร้อมมาก อย่างอาทิเช่นจอแสดงผล Apple เนี่ยมี iPad Pro เอ็ม สี่ นะที่มาพร้อมกับจอที่มีความล้ำหน้าที่สุดในโลก อย่างเรื่องของลำโพงเรื่องของ sound ที่เป็นสิ่งสำคัญทีวีนะฮะ Apple เองเนี่ยก็พัฒนามาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอย่างหูฟังขนาดเล็กอย่าง AirPods ลำโพงขนาดใหญ่อย่าง HomePod สิ่งเหล่านี้ก็พัฒนามาแล้วก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่ง Mac Computer นะฮะที่มีลำโพงให้คุณภาพเสียงที่ดีด้วย รวมถึงแม้กระทั่งระบบปฏิบัติการนะฮะทุกวันนี้ทีวีทั่วไปเนี่ยเป็น Smart ที วี หมดละ และส่วนใหญ่เป็นอะไรฮะ Google ที วี โอ เอส ใช่ไหมครับ อาจจะมียกเว้นอย่างเช่น Samsung ก็จะใช้ระบบปฏิบัติการของตัวเอง แอล จี ใช้ระบบปฏิบัติการทีวีของตัวเอง อย่าง Sony เนี่ยหรือแบรนด์จีนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ Google ที วี โอ เอส กันหมด ในขณะที่ Apple เองเนี่ยก็มีอะไรฮะ ที วี โอ เอส ที่อยู่กับ Apple ที วี Box นะฮะก็สามารถที่จะ โยกตัวนี้มาใส่ในทีวีได้ไม่ยากเลยนะก็สามารถที่จะกลายเป็น Ecosystem ในแบบของ Apple นะฮะแล้วก็ใช้บริการต่างๆได้อย่างสะดวก เพราะฉะนั้นการทำทีวีสักตัวนะฮะก็คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับ Apple นะครับเพราะมีทุกอย่างพร้อมแล้วมีประสบการณ์มี know how knowledge มี อาร์ แอนด์ ดี team มีระบบซอฟต์แวร์มีฮาร์ดแวร์ต่างๆที่พร้อมจะสรรสร้างกลายเป็นผลิตภัณฑ์ทีวีสักหนึ่งเครื่องได้ เพียงแต่ว่าการแปะแบรนด์ Apple เข้าไปนะก็จะกลายเป็นสินค้าที่พรีเมียมและมีราคาสูงกว่าคนอื่น แต่เชื่อได้ว่านะครับลูกค้าของ Apple นะส่วนใหญ่นะถ้าเมื่อไหร่ Apple ออกทีวีมาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทีวีในบ้านให้กลายเป็นทีวีของ Apple ได้ไม่ยากครับอีกหนึ่งปัจจัยต่อมานั่นก็คือเรื่องของ privacy ครับ Apple เนี่ยมีเรื่องของ privacy เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ Apple ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของข้อมูลของลูกค้ามากๆลองเดาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นในทีวีสมัยใหม่นะถ้าเกิดว่าทีวีที่คุณดูเนี่ย มีโฆษณาโผล่เข้ามาด้วย โดยที่คุณไม่ได้อยากคิดว่ามันจะต้องมีขึ้นมาเลย จริงๆมันก็เกิดขึ้นแล้วนะกับ Google ที วี โอ เอส นะฮะผมใช้อยู่กับตัวเลยนะเมื่อก่อนมันคือ Android ที วี นะวันนี้เขาเปลี่ยนนะชื่อมันเป็น Google ที วี โอ เอส ล่าสุดนะในระบบเขาเรียกว่าในหน้า Home นะของ Google ที วี โอ เอส เนี่ยปรากฏว่ามีโฆษณาเป็นฉากหลัง ตอนนี้มีโฆษณาเข้ามาแล้ว บางบ้านนี่โฆษณาขึ้นเป็นรถยนต์ก็มี ของผมนี่ขึ้นมาเป็นโฆษณาคอนเทนต์ของค่ายนู้นค่ายนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับ Apple แน่นอนนะ เพราะว่า Apple เองเนี่ยถือว่าเรื่อง privacy หรือเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆกับผู้ใช้นะฮะ ที่ผ่านมาเราจะไม่เคยเห็นโฆษณาอะไรแปลกๆนะ Apple เนี่ยเขาจะไม่ขายโฆษณาบนผลิตภัณฑ์ของเขาเลย ก็คือคุณใช้อะไรอยู่เนี่ยจะไม่มีโฆษณาใน service ของเขานะ แต่ถ้าอย่าง Google อย่างที่เราทราบนะ Google เองเนี่ยธุรกิจหนึ่ง Google คือการขายโฆษณานะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะในวันนี้นะครับ ปัจจัยต่อมานะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับ Apple เองนะครับจาก Analyst นะของใน Bloomberg นะครับเขามองว่าอุปกรณ์หลักในบ้านเนี่ยมักจะเป็นทีวี และทีวีเนี่ยจะเป็นเหมือนศูนย์รวมอยู่ในห้องนั่งเล่นนะฮะของในบ้านนะหลายๆคนเวลา weekend วันหยุดนะทุกคนก็มานั่งรวมตัวอยู่ในบ้านนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าทีวีก็มีในทุกๆห้องนะอันนี้ก็มีนะฮะ หลายๆคนก็ใช้ทีวีใช้สมาร์ททีวีในบ้าน เดี๋ยวนี้ทีวีเนี่ยไม่ได้มาดูฟรีทีวีกันแล้วล่ะ เอาทีวีมาดูอะไรฮะ มาดูแอปพลิเคชันมาดูคอนเทนต์ที่ตัวเองสมัครไว้นะฮะ เป็นแพลตฟอร์มแบบนั้นก็ไปแล้วนะครับ แม้กระทั่ง คอนเทนต์อย่างผ่าน YouTube ก็แล้วแต่นะผ่านคอนเทนต์ผู้ให้บริการอย่าง Netflix ก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงนะครับ behavior หรือพฤติกรรมผู้ใช้ไปแล้วนะครับ การมีทีวีเนี่ยก็มักจะเอามาใช้เป็นลักษณะสมาร์ททีวี เพื่อดู service บนออนไลน์ ถ้า Apple เองต้องการที่จะชนะนะครับ ก็จะต้องมีทีวีนะครับเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ศูนย์กลางในบ้านนะฮะ ซึ่งการที่ Apple เนี่ยทุกวันนี้มี Apple ที วี โฟร์ เค Box มันกลายเป็น nice to have ไปละ หลายๆคนไม่ได้คิดว่าจะต้องซื้อ Apple ที วี Box มาต่อกับทีวี Smart Home ของตัวเองอีก มันดูซ้ำซ้อน มันดูไม่จำเป็น แล้วก็เดี๋ยวนี้ทีวีหลายๆยี่ห้อนะยกตัวอย่างอย่าง Samsung Sony แอล จี เนี่ยก็มี Client Apple ที วี อยู่ในนั้นด้วย ก็เพียงแต่ล็อกอินด้วย Apple ที วี User เข้าไป ก็ดู Apple ที วี ในนั้นได้อีก แล้วจะมี Apple ที วี Box ไปทำไม ถูกไหมครับ แต่ถ้ามี Apple ที วี เลย ที วี เป็นจอเลย แล้วก็ทำงานร่วมกับ Ecosystem ของ Apple เองเนี่ย มันก็จะน่าสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แล้วก็ Apple เองก็สามารถที่จะกลายเป็นผู้ชนะในบ้านของทุกๆครัวเรือนได้ ยิ่งแนวโน้มผลิตภัณฑ์ของ Apple ใหม่ๆนะฮะที่จะออกมาอย่าง HomePad เองนะที่จะเป็นเหมือนศูนย์กลางที่เป็นเหมือน Hub นะเพื่อต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ในบ้านของตัวเองนะอย่างพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที ก็แล้วแต่ ซึ่ง Apple ก็มีอย่าง HomePod ด้วย รวมถึงอื่นๆอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ Apple เองเนี่ยจะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็น Apple ที วี เป็นจอขึ้นมา แล้วอยู่ในบ้านก็จะทำให้การสอดประสานการใช้บริการต่างๆเนี่ยของ Ecosystem ของ Apple เนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ปัจจัยต่อมาครับจริงอยู่ครับหลายๆคนจะบอกว่าเรื่องกำไรอาจจะต่ำสำหรับทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกวันนี้นะครับแต่รายได้ของบริการเนี่ยจะมีมากกว่านั้น อ่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นสอดคล้องกับความเป็นจริงทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับ คุณซื้อ iPhone ไปคุณก็มักจะซื้อบริการอื่นตามไป อย่างเช่น Apple Music Apple iCloud นะครับหรือบางคนก็ซื้อ Apple ที วี Plus ที่เป็นคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันจะไปเสริมสร้างกับการที่ขายผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์อย่าง Apple ที วี ออกไป กำไรจะไม่เยอะนะครับกำไรอาจจะแบบว่าไม่สูงมาก แต่ผมเชื่อลึกๆว่า Apple เองน่าจะสามารถที่จะสร้างผลกำไรตาม Margin ที่ตัวเองต้องการไว้ได้อยู่แล้ว เพราะว่า Apple เป็นแบรนด์พรีเมียมนะฮะ ในขณะเดียวกันโอเค ถึงแม้ว่ากำไรจะไม่เยอะ แต่ Apple เองก็มีการให้บริการ service ต่างๆ อยู่แล้วด้วยนะฮะสามารถที่จะใช้แบบ subscription นะฮะหรือสมัครเป็นค่าบริการรายเดือน แล้วก็ใช้ร่วมกันไป ทุกวันนี้ใช้ Apple Music อยู่อ้าวก็สามารถใช้ได้ต่อ Apple Music ก็ไปขึ้นบน Apple ที วี นะครับ อื่นๆนี่มีมากมายอย่างเช่นเขามีบริการรวมอย่างเช่น Apple One นะครับ Apple One ก็มีทั้งอะไรฮะ มี Apple ที วี Plus นะมี Apple Arcade ก็เล่นเกมนะฮะก็จากเล่นเกมบน iPad บน iPhone ก็ไปเล่นบนจอทีวีเลย ต่อจอยสติ๊กได้ไม่ยากเลยนะครับ มี Apple Fitness Plus อ่ะอันนี้เปิดตัวในเมืองนอกละเมืองไทยต้องรอก่อน อันนี้เจ๋งจริงนะ เพราะว่าคุณออกกำลังกายโดยมีคนที่นำการออกกำลังกายให้คุณ แทนที่จะเล่นบน iPad นะ ตอนนี้ไปอยู่บนทีวีเลย นะครับผม แล้วก็ยังมี Apple Music นะที่สามารถฟังเพลงกันได้ จากที่เราจะต้องไปซื้อ Apple ที วี Box ใช่ไหมก็ไม่ต้องซื้อละ ก็ซื้อ Apple ที วี มาแทนทีวีตัวเก่า แล้วก็ใช้บริการทั้งหมดนี้อยู่ในตัวเดียวกันได้ ก็จะกลายเป็น Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบนะครับ โดยที่เราสามารถใช้งานได้แม้กระทั่งว่าทดลองใช้ก็ได้สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยใช้มาก่อน ก็มีให้ทดลองใช้ ทดลองใช้แล้วชอบก็เสียเงิน ซึ่งจริงๆทุกวันนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็คงคุ้นเคยอยู่แล้วในการที่จะจ่ายรายเดือนให้กับคอนเทนต์เหล่านี้นะ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เนี่ยจ่ายรายเดือนไม่ใช่แค่คอนเทนต์นะ จ่ายรายเดือนให้บริการ เอ ไอ ก็มีอีกนะ โอ้โห เดือนเดือนนึงเดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้มีแค่ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตอย่างแล้ว ยังมีค่าคอนเทนต์ยังมีค่า เอ ไอ โอ้โหนะ เดือนเดือนนึงนี่จ่ายไม่รู้เท่าไหร่เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Apple เองแน่นอนในแง่ของ Ecosystem เขาเนี่ยก็ต้องเปิดให้การเชื่อมบริการจาก Third Party เพิ่มเข้ามาอีก อย่างเช่น Netflix เอง นะครับ หรือจะเป็น Prime ที วี อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะ ติดตั้งเข้าไปใน Apple ที วี แล้วก็ใช้บริการดูบนได้นะครับ เราก็จ่ายเงินผ่านแพลตฟอร์มของ Apple Store นะฮะ เท่านี้ Apple ก็ได้เงินจากตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะจากการพัฒนา Apple Intelligence นะฮะแล้วก็ HomePad นะซึ่งเป็นสินค้าที่คาดว่าจะเปิดตัวในปีหน้านะ สิ่งเหล่านี้เองก็ยังเกื้อหนุนนะแต่การที่ Apple จะพัฒนา Apple ที วี Set ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเกิด Apple Intelligence มาก็แน่นอนฮะสั่งการด้วยเสียง นะทุกวันนี้ก็มี Siri ใช่ไหมมารวมกับ Apple Intelligence เนี่ยสั่งการด้วยเสียงได้เลยทำให้เราสามารถใช้ทีวีได้อย่างสะดวกนะฮะรวมถึงอย่าง HomePad ถ้าเกิด HomePad ออกมาแล้วเป็น hub ของ Ecosystem ในบ้านของ ไอ โอ ที รอบบ้านทำงานสอดประสานกับทีวีนะฮะก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาสรุปและวิเคราะห์สักนิดหนึ่งนะครับจากการที่ Apple เองมองเรื่องของการสร้างทีวีขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นปัจจัยที่เป็นทิศทางบวก ถามว่าน่าสนใจไหมตลาดนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะตัวเลขของ Market Size ทั่วโลกเองเนี่ยขายทีวีปีละสองร้อยหกสิบล้านเครื่องไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับประเทศไทยเองก็น่าจะไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะสำหรับทีวีทุกวันนี้ที่ขายกันอยู่ถือว่าทุกบ้านจะต้องมีนะฮะจะจอใหญ่จอเล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องมีในบ้าน ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยออกไปในทิศทางที่เป็นสมาร์ททีวีกันแล้วการที่ Apple จะพัฒนาสมาร์ททีวีของตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะฮะเพราะว่าทุกอย่างในทรัพยากรที่ Apple มีเนี่ยก็น่าจะพร้อมสำหรับการพัฒนาอยู่แล้วด้วยสำหรับคนที่บอกว่าโอ้ถ้าออกมาแล้วมันน่าจะแพงมากนะ ก็คงไม่อยากจะซื้อหรอกแต่แน่ๆครับกลุ่มแรกของ Apple ที่ target ไว้เนี่ย ก็ไม่พ้นกลุ่มคนที่เป็นผู้ใช้ Apple นั่นเองไม่ว่าคุณจะใช้ Apple iPhone ไม่ว่าคุณจะใช้ Apple Macintosh Computer และอื่นๆมีมากมายนะ iPad ก็แล้วแต่นะ อย่างน้อยคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าของ Apple นะถ้าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาก็มีแนวโน้มนะที่ Apple เองก็จะพยายามที่จะเจาะกลุ่มฐานลูกค้าของตัวเองก่อนนะฮะเพื่อทำให้ตลาดตรงนี้เติบโตขึ้นนั่นเองและผลิตภัณฑ์ของ Apple ทุกตัวที่ออกมานะราคาก็ไม่ได้ถูกๆนะฮะแต่ก็มีคนซื้อตลอดนะ นะมีคนบ่นก็มีมีคนซื้อก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวโน้มของการที่พัฒนาสินค้าใหม่ๆของ Apple เนี่ยเพื่อที่จะออกมาสอดประสานกับ Ecosystem หรือระบบนิเวศของตัวเองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อย่างสูง และนั่นก็คืออัปเดตข่าวสารจากผมพิธีกรคงมือถือนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พิธีกรคงมือถือนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ